ขึ้นขึ้นไปทีสองทีป้าป้าป้านั่นเห็นไหม ขึ้นมาป้ายับป้ายับป้าฟันศอกป้านั่นแหละยับ ฟันศอกป้างัดป้าฟันป้านั่นแหละขึ้น เรียกป้าขึ้นไปเรื่อยตามือเรียกไปขอที ร้อยทีดิเฮ้
สักร้อยที
ขึ้น นั่นแหละขึ้นมาเรียกป้าฟันศอกป้างัดป้าเตะ ป้าทุบป้าขึ้นป้าป้า ป้าป้า
ตอนนี้
ป้าป้าสองป้าป้าขึ้นป้าขึ้นป้า
เอาละครับนักกีฬาเป็นกรรมการก่อนห้ามต่อยใต้สัมผัส เตะได้อะไรได้อย่าตอกห้ามต่อยใต้สัมผัส ห้ามเข่าจริงเข่าเล่นได้แต่ห้ามเข่าจริงใช่ไหม ให้เข่าจริง เอาไป กูว่าใคร เชียร์นี่เลยกางเกงขาว
วางขึ้น
เฮ้ย
ลงไป
จังหวะนี้
อย่าลืมก้มดิ
เออ
เออ
ขึ้นเรียบป่าเรียบป่า
เฮ้ยอย่าให้เขาเข้ามาดิ
เอาไปไปเลย
บอกว่าอย่าตอก ถ้าน้องเขาเข้ามาทำไง
ไปเลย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 
ก็เห็นอยู่ลูกเมื่อกี้มันมา
โอ้ไกลไป
ครูสอนไว้ไงอยู่ใกล้ๆอ่ะเออครูเขาสอนไว้ครูหมูสอนไงตอนอยู่ใกล้ๆถ้าเขาตามต้อง กระโดดออกไง
มวยไทยมวยไทยไม่ใช่มวยสากลเลย เออ นั่นแหละ เอา เออ เฮ้ย แล้วแยกแยก ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
สปริงตัวออกไงครูหมูสอนอ่ะ เออ เออเออ ก้มก้ม หนึ่งอาทิตย์สุดท้ายครับ
ไม่ไม่เออ เออ ไม่ได้เดี๋ยว
ไป โยกโยก
ขึ้นป้า ขึ้นสองทีช้อนปั๊บปั๊บ ยับเข้าไปปั๊บปั๊บมาป้าเข้าไปยับก่อนปุ๊บมาป้าเตะเยับป้างัดศอก
อย่ากลัวดิกลัวแล้ว
ตีงัด
กลัวแล้ว
ตีปัดขึ้น
หยุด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 แยก
สิบวิครับ อย่าลืมโยก
เฮ้ยนักมวยกลัวเฮ้ย อย่ากลัวดิเฮ้ย
ลำตัว หมดเวลาครับ